ไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน ไม่ใช่ฮีโร่คนไหน แต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ธกส
สวัสดีครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับวันนี้ครับผมเจอสาวสวยคนหนึ่งแล้วผมก็หลงติดตามเข้ามาครับสวัสดีครับคุณอ้อมครับ
สวัสดีค่ะลุงพร
แล้วไหนคุณอ้อมบอกว่าจะพาผมไปดูของดี
อ๋อค่ะเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปักธงชัยโคราชนะคะ
ครับ
มีของดีเป็นผ้าบาติกอีสานค่ะ
ผ้าบาติกอีสาน
ใช่ค่ะ
เอ๊ ผมฟังดูมันมีแต่ที่ภาคใต้ที่ชายทะเล
ลุงพรฟังไม่ผิดค่ะ อีสานมีบาติกสวยๆค่ะ
สวยแน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะ
งั้นพาผมไปดูหน่อยครับ
เชิญค่ะยินดีค่ะทางนี้เลยค่ะ
ครับไป
อ่า คุณนิดคะลุงพร
ค่ะ
มาเยี่ยมค่ะ
เอาสวัสดีครับคุณนิดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายทำเรื่องของคญาบาติกได้ไหมครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาเรียนรู้กับคญาบาติกค่ะ
ครับผม โอ้นี่กำลังเขียนอะไร
ตัวนี้เป็นงานบาติกอีสานการเขียนเขียนกาว
บาติกอีสาน
นี่
กั้นเทียนค่ะ
โอ้มีแต่ใช้เทียน
ค่ะ
กั้นใช่ไหมที่อื่นอ่ะ
ใช่ค่ะ บาติกทั่วไปก็เขียนเทียนกั้นสีแต่ของเราจะใช้กระบวนการด้วยกาว
ไม่เหมือนกัน ครับผม
กาวตัวนี้จะทำให้เรา
ครับ
freeform งานได้สวย
อืม
ใครลายมือสวยแบบไหนก็สวยแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> งาน
วันนี้วันนี้ผมขอมาเรียนรู้ได้ไหมมาแบ่งปันความรู้ด้วยให้กับคุณผู้ชม
ก็ยินดีเลยค่ะ งั้น
ได้ครับผม
อันนี้กำลังกำลังทำลายอะไร
คุณลุง
ได้ครับ
อยู่คะ
อันนี้เป็นลายใบหม่อนค่ะ
ลายใบ
อ่า
อ๋อ
หม่อนอ๋ออันนี้คือผ้าไหม
ของเรา ผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใคร
ใบหม่อนก็คือที่เลี้ยงไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้มี story
คญาบาติกจะเขียนแต่ไหม เพราะเราเป็นอีสาน
เขียนไหมเท่านั้น
โอ้อีสานเนี่ย
อ่า
ค่ะ
มีผ้าไหมมากมาย
ใช่
โดยเฉพาะ
เพิ่มมูลค่าไหมเนี่ย
เพิ่มแน่นอนค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับผม
คุณจะเป็นเจ้าของลายแต่ผู้เดียวอ๋อ
โอ้โห
โดยเฉพาะผ้า
เจ้าของลายแต่ผู้เดียว
ใช่ค่ะ
ผ้าไหมปักธงชัย
ทำมือเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมปักธงชัยค่ะ
ไม่เหมือนกันเลยแต่ละชิ้น
ไม่เหมือนแน่นอนค่ะ เพราะจุดขายของเราหนึ่ง ความเป็นมูลค่าของผ้าไหมสอง
ครับ อืม ครับ
ความเป็นลายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็หนึ่งชิ้นหนึ่งลาย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจครับ
ค่ะไม่ซ้ำ
น่าสนใจ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจินตนาการให้มันเป็นลวดลายอะไรยังไงครับ ผ้าผืนนี้ครับ
ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนก็คืออาหารของตัวไหม
ใบหม่อน ครับ
สื่อความเป็นไหมด้วยด้วยลายใบหม่อน
อืม
อืม
ก็จะเอาความเป็นสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่เรา
ครับ อ่า
จินตนาการได้
ครับผม
เพราะอีสานของเราก็มีความเป็นก้อนหินต้นไม้สายน้ำค่ะ
อ่า
<chuckles>
เอาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรามาใส่ลงผืนผ้าไหม
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจครับ
แต่ละเทคนิคก็จะมี
ขนลุกเลยเนี่ย
จะมีการสื่อสารลวดลายบอกเล่าลงไปในผืนผ้าทุกชิ้นงาน ตอนนี้ก็ใช้น้ำเทียนมาหยอดในช่องว่างนะคะ
ครับ
ค่ะ พอหลังจากหยอดเสร็จเรียบร้อยเป็นที่สวยงามแล้วเราถึงจะนำไปล้างด้วยกาไอ้ล้างด้วยน้ำเปล่า เพื่อให้เส้นกาวเขาหลุดออก
เส้นกาวหลุดออกแช่น้ำไหมแช่นานไหม
ค่ะ ไม่นานค่ะ ก็
หลุดเลย
หลุดง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ย้อนกลับเข้ามาเนื้อผ้าให้เกิดความกระด้างนะคะ
ครับ
ตัวนี้บางบางบางทีถ้าผ้าไหมไม่สวยงามกลับมา มันก็จะสูญเสียความเป็นเสน่ห์ของเขาไป
อืม
อันนี้ความมันเงาวาวก็ยังกลับมาได้ค่ะ
ครับครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่ามันจะแห้ง?
ไม่นานค่ะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เขาเป็นเทียนที่หลอมด้วยความร้อน
อ๋อ
พอเขาเย็นปุ๊บเขาก็แห้งเขาก็แข็งแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว แล้วตัวกาวนี่ก็แข็งไปเลยใช่ไหมคะ?
ตัวกาวก็
คือไม่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
ล้างน้ำก็หลุดเลย
ค่ะ ลงน้ำก็หลุดเพราะว่า
อ๋อ
เขาจะไม่ถูกเทียนเคลือบเข้าไป
อา
เขาแค่กั้นเทียนอยู่
กั้นอยู่แค่นั้น
ค่ะ ใช่
ค่ะ
พอพอไปล้างปุ๊บเทียนก็จะแคลกก็จะเกิดลายแขนงเล็กๆเข้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ เป็นเสน่ห์
ก็ยิ่งเหมือนธรรมชาติเข้าไปตัวนี้เป็นงาน
สวยสวย
สวยครับสวยมาก
ซ้อนมิตินะคะ
ซ้อนมิติ
ค่ะเราจะทำชั้นแรกก็คือการทำสีมัดก่อน
โอ้โห
อ๋อ
อืม
แล้วก็มาซ้อนด้วยงานเขียนกาว
อือหือ
ตัวนี้อาจจะไม่ใช้เทียน
ครับครับ
ตัวนี้อาจจะเป็นแค่กาวก็พอแล้ว
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเทคนิคของเราอ่ะจะมีทั้งใช้กาวกั้นเทียน หรือใช้กาวเขียนลายซ้อนมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราต้องหาลูกเล่นให้
ครับผม
แสดงว่าแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันเลย
ดู ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนเลย
อา
อืม
ค่ะ
อันนี้โทษนะตรงเนี้ยคือพอเราล้างกาว
อ๋อ
มันก็จะเป็นลวดลายตามเส้นตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋
อ๋อ
พอเขียนกาวเสร็จแล้วเราก็ลงสี
อ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะดูเป็น layer อันนี้นิดอันนี้หน่อยให้
อืม
ซ้อนขึ้นมา
เห็นเป็นซ้อนมิติ
อื
เล็กๆน้อยๆ
ม
แล้วแล้วแบบนี้มันจะเรียกว่าลายอะไรคะ?
อันนี้ลาย
มีชื่อลายไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดอกไม้เถาเครือ
อ๋อ
ความสวยงามเกิดจากจินตนาการของน้องแต่ละคนที่เขียนลายด้วยความ
อืม
อ๋อ
ถนัดของตัวเอง
ค่ะ
เราพยายามจะใช้ความถนัดของแต่ละคนมาสร้างลวดลาย
ค่ะ
จะดู
แล้ว ครับ
ฟรีฟอร์มดูสวยงาม
โอ
เหมือนลายมื้อใครลายมือมันนี่
ไม่มีฟอร์มเลย
<laughs>
ใช่
มันเป็นของแต่ละคนเลย
แล้วแต่
ค่ะ
แล้วน้องเหล่านี้เขาต้องฝึกกันนานไหม
ก
เขาต้องเรียนจบอะไรไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
็ โอ้นี่ความสามารถเฉพาะตัวเลยค่ะ
สามารถจะว่าตัว
อ๋อ
ค่ะ
เป็นคนในชุมชนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะน้องลูกหลานเราในชุมชนเนี่ยค่ะ
โอ้มาฝึกทำแบบ
ไม่ต้องนั่งรถมาทำงานค่ะเดินมาทำงานได้เลย
บาติกเฟ้นนี่เลย เดินมาทำงานได้เลยโอ้โห
อ๋อ
ก็เป็นอะไรที่เรามีองค์ความรู้อยู่ที่นี่แล้วน้องๆก็เข้ามาร่วมกันแล้วเราก็ค่อยถ่ายทอดองค์ความรู้สู่กัน
อืม อืม
จากพี่ที่เก่งอยู่แล้วน้องเข้ามาก็ดูพี่
พี่สู่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็เป็นค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่ใช่
ครับผมเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันหน่อยว่าผืนนี้จะได้เป็นใครเป็นเจ้าของ
ค่ะ
แล้วแล้วผืนที่เสร็จแล้วครับอยู่ที่ไหนเนี่ยผมอยากเห็นอยากเห็น
ก็มีอยู่ในห้องโชว์รูม
ครับพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะยินดีค่ะ
โอเค
ครับผม
ค่ะ
น้องๆไม่มีอะไรพูดเลยนะ
<laughs> โอ้สวยสวย
สวยครับสวย
โอ้แต่ละผืนไม่เหมือนกันจริงๆ เป็นไงคะลุงพรสวยถูกใจไหมคะ
โอ้โห สวยมากเลยครับเนี่ยโอ้โห
โอ้
เขียวได้ใจธกสเลยนะคะ
<laughs> สวยสวย
เอาแล้วธกสมาเกี่ยวอะไรกับของคุณนิดครับ
อ๋อ ธกสได้สนับสนุนในเรื่องของสินเชื่อในเรื่องของแพคเกจจิ้งในการสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ
อืม
โอ้ให้ครบวงจรเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ให้ทุน
สวยสวยสวย
ให้องค์ความรู้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการตลาดด้วยแพคเกจจิ้งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่อง
อย่างนี้ก็ส่งขายได้ทั่วโลกเลยดิ
อืม
อ่าใช่แล้วค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทางธกสเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
ครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ห้องนี้ก็คือเป็นห้องโชว์ผลิตภัณฑ์
สวยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแต่ผมเหลือบไปเห็นครับนี่
ค่ะ
Hall of the Fame ก็คือว่ารางวัลใช่ไหมครับที่ได้รับมา
ค่ะ
ไม่มีชั้นวางแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะ
ที่ผ่านมาโอ๊ยโอ้ย
อุ้ย
ที่ผ่านมาครับคุณนิดครับได้รับรางวัลอะไรบ้างที่
<laughs> ค่ะ ก
ที่อยากจะสื่อสารไปยังคุณผู้ชมเพื่อเกิดแรงบันดาลใจร่วมกัน
็ ผ้าไทยสู่สากล
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในประเทศไทยที่ได้ไปโชว์งานที่นิวยอร์กนะคะ
อืม
โอ้ยนิวยอร์กนี่ประเทศอะไรครับ
สหรัฐอเมริกา
อเมริก
ก็
แหมลุง
ก็
า
ค่ะใช่ใช่ก็เป็นความภูมิใจที่ได้ไปโชว์ชิ้นงานที่นั่นนะคะก็ได้รับ
พร
ใช่
ความสนใจของ
อืม
ชาวต่างชาติ
โอ
พอสมควรค่ะ
สวย้สวย
เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็ผ้าไหมไทย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวยค่ะ
แล้วรางวัลอื่นๆมีอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
ก็โอ้เยอะเลยค่ะทางอ่า เป็นหนึ่ง
สงสัยว่าถ้าจะถามเรื่องรางวัลคงใช้เป็นวันค่ะ
เป็นวันเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็
เอาเป็นว่าได้รางวัลมากมายเลยนะ
เยอะค่ะเยอะเยอะ
ค่ะ
จน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าท่านผู้ชมดูแล้วกันนะที่เก็บเราไม่มีแล้ว
สวยทั้งนั้นเลย
มีแค่นี้แล้วนะครับถ้าใครจะให้รางวัลอีกก็ขอให้รางวัลที่สุดยอดจริงๆนะฝากไว้ก่อนเลยนะครับทีนี้ห้องห้องนี้สำหรับสมมติว่านักท่องเที่ยวหรือผม
ค่ะค่ะ
นี
สนใจเนี่ยก็คือพาชมห้องนี้
่
ใช่ค่ะก
อย่างนั้นให้คุณนิด็ชมบอกคุณผู้ชมหน่อยครับห้องนี้มีผ้าอะไรยังไง
มีอะไร
ค่ะ
ที่พิเศษบ้าง
เอ่อ
ค่ะ
หลักๆเลยเราก็เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่หมอน
ครับ
อืม
รองคออันนี้เป็นหมวดของของฝากของที่ระลึกของนักท่องเที่ยวค่ะ
ของฝากของที่ระลึก ผ้าพันคอที่เขารู้จักดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ก็จะเป็นชุดเดรส ชุดแฟชั่นเสื้อ
อืม
อ๋อนี่ก็สวย
แจ็คเก็ต
นี่ครับ
หมวก
สวยครับ
ค่ะ หมอนอะแบบว่าเราอยากให้ไหมไทยเราอยู่ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นจนนอนนะคะ
โอ้
โอ้โห
คอนเซปต์
ให้ไหมไทยอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่น
คอนเซปต์
จนนอน
ค่ะ
เลย
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าความเป็นไหมไทย อย่าอย่าอย่าคิดว่าไหมไทยมีแต่คุณแม่ใช้
ครับ
เราอยากให้
อ่า
โอ้นี่สำคัญ
คนรุ่นใหม่
เด็กรุ่นใหม่
มากเลย
อยากให้คนรุ่นวัยทำงาน
กระเป๋าสวย
สวมใส่ผ้าไทยอย่างมีความภาคภูมิใจของความเป็นไทยของเราค่ะ
อืม
สวยมากเลยครับขอโทษครับขอขอจับตั้งหน่อย
สวยค่ะ <laughs>
นี่แหละครับ
ใช่ตัวนี้เป็น signature ของคยา
signature ของคยาบาติก
ความเป็นใบบัวความเป็นพุทธคย
ใบบัว
อ๋อ
าความรู้แจ้ง
โอ
อ๋อ
เห็นจ้ริงเราก็เลยนำใบบัวเป็นเครื่องสักการะบูชามาเป็น
โ
ตัวแทนของความ
โอ้
ห
เป็นแบรนด์ค่ะ
ขนลุกเลย
สวยสวยสวย
คยาบาติก
<laughs> ใช่ค่ะ
ชื่อที่มาเป็นยังไงน้องที่บอกว่าไงนะแย้มๆมาแล้ว
เอ่อความรู้แจ้งเห็นจริงนิดเคยเจอเกิดวิกฤตเมื่อปี
ความรู้แจ้งเห็นจริง
สี่สิบ
โอ
เอ่อการมาทำผ้าทำงานในชุมชนทำพวกนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรู้แจ้งเห็นจริงทำอะไรเพื่ออะไรเ
้ อืม
อืม
พื่อเราจะได้ไม่พลาดเพื่อเราจะได้มีภูมิคุ้มกันจะได้ไม่เกิดวิกฤตซ้ำแต่ก็เจอวิกฤต
อืม ครับครับ
โควิด
โควิด
เราก็ผ่านมาได้
สิบเก้า เราก็ผ่านมาได้
ด้วยความ
ค่ะ อ๋อ
เข้มแข็งของความเป็นรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ย
โอ้ชื่นชมชื่นชมยินดีเลยครับถามนิดหนึ่งว่าตลาดณปัจจุบันเนี่ยเรามีจำหน่ายที่ไหนบ้างถ้าว่าผู้ชมสนใจ
<laughs> ค่ะ King Power นะคะ
โอ
โอ้โห
จริงๆ King Power เป็นตลาด
้
ผมต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือไปซื้อที่
ที่
King Power เนี่ย
ค่ะ
Power รางน้ำค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ก็มีอยู่ที่โรงแรมอ่า
ล้างนะ คอยล้างน้ำ
Imperial แล้วก็มูพอร์ตหัวหิน
ครับ โอ
แล้วก็ฟาร์มจุนไหมไทยอย่างเงี้ยค่ะ
้ ครับผม
ค่ะ
สั่งซื้อออนไลน์นี่มีไหมครับ
อืม
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
ค่ะเพจคญาบาติกนะคะ
<laughs> โอ้
คยาบาติกติดต่อได้
ถ้า
อ๋อ
เลยนะครับ
ติดต่อได้เลยค่ะล่ะ
ถามนิดหนึ่งครับว่าราคาแต่ละชิ้นเนี่ยอย่างกระเป๋าเนี่ยใบเนี้ย แพงไหม
ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ค่ะ
สามพันห้าแพงไหมครับคุณผู้ชม
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่แพงก็รีบสั่งออเดอร์มาได้เลยครับ
สวย ใบใบเดียวในโลกค่ะ
ใบเดียวในโลกค่ะ
ค่ะ
คุณอ้อมยืนยัน
ไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
ไม่ทำแน่นอนนะครับ
ค่ะ
โอเคเลย
บรรจุ ธนบัตรได้เป็นล้านเลยนะหลายล้านเลยนะครับ นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณนิดนะครับ
สวยค่ะ
ที่พามาชมบาติกคญาบาติกสวยๆวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณยินดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณอ้อมเพื่อนผมครับ ที่พามาดูสิ่งสวยๆงามๆไม่ผิดหวังเลยครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาใหม่ได้นะคะ
ครับ แล้วก็คุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อตามที่อยู่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับคุณนิดมีอะไรที่อยากสื่อสารไปยังคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้างไหมครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณทางธกสและส่วนราชการที่ให้การสนับสนุนแบรนด์คยาจนมาถึงณวันนี้ เกิดความเข้มแข็งในชุมชน แล้วก็มีความสร้างชื่อเสียงให้กับพื้นถิ่นไหมปักธงชัยนะคะ ก็นี่ก็อยากจะ บอกท่านท่านคุณลูกค้านะคะ ถ้าสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือมาทำเวิร์กช็อปกับเราก็ติดต่อได้นะคะตามเบอร์ที่นิด แจ้งไว้ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ค่ะ ด้วยความเป็นไหมไทย ในวัยของคุณรับรองใส่ไหมไทยแล้วไม่เชยค่ะ
สวยแน่นอนเลยนะครับ
ค่ะสวยแน่นอนค่ะ
อ๋อค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะขาดเหลือเดือดร้อนไม่ต้องท้อใจ จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ธกส.